บัตรนี้วันที่7มกราคมเป็นวันที่5ข้าพาเจ้าไปสิพรก้อนไฟขอถวายเสียงสวดสาทยายประสูติพระบริษณ์เลนต่างๆถวายเป็นบุทธบูชาธรรมบูชาหลังขบ,บูชาและอาจารยบบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระ,ะปญัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทืน หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาลลสุอัตราอัตกันชนุเทวดาสัตตมังมุนิสลายอาชัสสะสุนันตุสัก,กมมข์มุกตังสักเคกามีจารูเปศิริศิละคาคตเตจันตาลิเควิมาณีทิเประเตจักามีตาลวนาคายนีเคหวัตถุมหิเขตเทภูมิมาจยันตุเทวาชลาทละท วิสมีอยากกับทันทัปนาคาติดทันตาสันติเกเยมยังมุนิวะลาวัจจนังสาธุมสุนันตุธรรมมาสวนณกาโลอายัมปัทันตาธรรมมาสวนณกาโลอายัมปัทันตาธรรมมาสวนณกาโลอายัมปัทันตาสองบทปูชาพระรัตธนาฏย Imi nasakalena putang api puja yama Imi nasakalena tamang api puja yama Imi nasakalena sangkang api puja yama Sambut kapalata-latai Alang samarudu Pakuwa utang Pakuwa entang api wademi Sokakato Pakuwa บทสวดน้มังกรสิทธิาานมุตสัพพะวะตะตสมาสุัสานุตัสัพพะวะตะตสมาสุัสานุตสัพพะวะตะตสมาสุัสาหบทสวดไตสรณะมะปาทะพุทธังสังฆมีธรรมังกามีสังขังังกมีตูณมีังกเมีตมีธมังกระเมีตูยมีสังังังกเจามีตาเทยมังังกเามีตาเทียมธรรมังกรามีตาเทียมสังฆังกจามีหกบทสวดสัจจคิยาถา นัตติมีสันังอัญญังพุทธะมีสันังวลังเอตินะสัจวัชนะโสติมีหูตุสัพทานัตติมีสันังอัญญังธรรมูมีสันังวลังเอตินะสัจวัชนะโสติมีหูตุสัพทานัตติมีสันังอัญญังสังโฆมีสันังวลังเอตินะสัจวัชนะโสติมีหูตุสัพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวามีสุอังเอกังสมัย,ยังปภวัตสเกสุวิหารติกับปิระวะัตุสมิงมาเยนะมาตาปิกูสังเทนะสติงปัญจมัติยิปิกุสะตตหิสเปวะอานตหิทัสหิจารุกัตตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาผลติปกวันตังทัศนายะปิกูสังกัญจะอัตโขจะตุนังสุทธาวสกายมีการัง,ทงเทวังเวเตระ โหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกะปีะวัตุมิงมาวานีมาตาภิกุสังเกนะสติงปัญจะม,มติมติภิกุสติสเปวารันติทัศนิจโรกตาทุวิธิวตายาปุญนะสันิปฏิตาหุนติภควันตังทัศนายาภิกุสังคัญจะยานุนะไมยมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ Upasang kami tawa pagawato sandike pacekan kata Paseyamati adakota diwata sayat Tabi nama parawapuliso samanying jitawa Pahang paksa reyak pasaliting Paksalitang wapahang samin jaya Hiwamewa sudawasesu dewesu Anta laita อ่ห ah ังส uh ุอัตถโคตายเทวตาปะกันตังอภิวัติตะวะอัคคมันตังอัตถังสุเอิกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะปโตูสันติเกีอิมังฆะทังอภาสิมหาสมโยวัปปนิสสมิงเทวกายาสมะคตาอาคคะธรรมะอิมังธรรมะสมยังทัชิตายะวะอปาราชิตุสัจสติอัตถโคอปาราเทวตาปะปโตสติเกีอิมังฆะทังอภาสิตันละพิกุลสมาท่าหังสุจิตตังอัตโน อุชุกรม,มกังสุสารทีวะเนตานิคัสเอกวาอินลิยานิรักติปันติตาติอัตภูอัปปาเทวตาทวาตุวสันติกีมังคาทาังอปาสิจิตาวากีรังจิตวาปวิกังอิตนตะคีรังโอหัจจมาเชตา Teh jasanti sutawimala jaku mata sudanta susu nakati ataku wapalati watapu watu sandike ima akatang apasi yeke jiputalangkata ta se nate kamisanti apaya puming pahayama nusanti yang te wakayang balipulisanti di tataku pakawapiku amante si yebuye ตูส no ุเทวตาสันิปติตาโหติตตาคตังทัสานายาภิคุสังคัญจะเยปิเตปิกวีอภิสุลุงอัตติตะมัตตานังอันตูสมาสมุตตาเตสัมปิปะควันตานังเอตัปปะมายิวะเทวตาสันิปติตาหิสุงเสยตาปิแมงอัตตาลาหิเยปิเตปิกวีวิสันติอนาคตัมมันทานังอันตูสมาสมุทธาเตสัมปิปะควันตังเอตัปปะมายิวะ เทวตาสนิปฏิสาภวิสันติเยสุยะทัพีไมหังอัตตาหิอาทิกัสมิภิกเวเทวกายนานังนามานิกิตตยิสมิภิกเวเทวกายนานังนามานิเทสิภวิภิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนานสิกะโรทะภาสิสัตมิติเอวัมภิเตติ เตพิกูพระวัตุปัจจัตตสูงพระควาเทสะวะฏูจะสิโลกรมมะนุกัสสามิยะตาปุมาตัสสิตาเยสิตาคิริคบะลังปะหิตตาสมมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตม มานาสาสุทธาวิปัสสนนามานาวิลาปิญโยปัญญาสตยัตวามนีกับิรลัพทวีตัตุอมันตายิสัตถาสาวกีสันนีละเตีธิวัคยาอภิกันตาเทวิชานาทะพิกวเอจัตอาตบปัมมะกะลุงสุตวาพุทธะสัสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานะทัสนังอภปเกตตะกะ มตตคงสหัสสังอัตถะรัติงสตังเอกสาตานังหะมะนุสานะมตตสุงอะเปกนันตะมตตคงทิสาสภาุตตาอังตัจะสภาอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะตุอามันตยิาสัพพเกสานีรเตเทวะกายะอิกันตาติเวิชานาทาิเยโกติติะมิิราหิอันุปุพพโส สัตตาสวายักขาพุทมากับิรัตวัตตวาอิติมันโตชิติมันโตวนัตันโตยัสสิโนมุตตมานังอิบกามุพิกุลังทำมาติงวานังชาตตาหิมวันตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนัตมันโตยัสสิโนมุตตมานังอิบกามุภิกุลังทำมาติงวานังสัตตากิลาสติสัทธัสายยักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนัตมันโตยัสสิโนมุตตมานังอิบกามุภิกุลังทำมาติงมานัง

สัตสหัสสังยักขานังปายุปัสสติกุมปิโลราชคไคโกสุภะกาสมิติงวันังปุรีมันจะทิ่สังราชาทัตตะรัตโตปัสสติคันทบพานังอธิปติมาราชายกษติสุภุตปิตาสภาวูอินทนามาอาภาราอิทิมันโตชิติมโนมันนั้นมันโตเกษตรศินุมระมานาภิกามุงภิกกนังสมิติวันังตะกินนันจะทิสังราชาวิรุณโตตปะสัตติกุมกันทานังอธิปติ มหาราชายัสสีโสปุตตปิตัสสพาโวอินทะมาลามหาปลาติติมันโตุเชืมันโตวนะมันตยัสติโนมุธมนาอิพิคามุงพิ่คุณังสัมมติงว่นังปัจฉิมันจะที่สัมราชาวิรูปโคปัสสัสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตปิตัสสพาโวอินทะนามามหาปลาติติมันโตุเชื่อมันโตวนะมันตยัสติโนมุธมนาอิพิคามุงพิ่คุณังสัมมติงว่านาง ตาลันจ์ที่สังราชกุเวโลตับสาริติยัก a น a n อาทิปติมาราชายักสสีโสปุตปิตัสสะโพอินทัพนามามหาปราอิธิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสติโนโมทามนาอภิกฆมงพิโกนางสัมมติงพนังปุริมาทิสังตาตะโตทักคินีนาวิรุณาโกปัจฉิมีนาวิรุปโกกุเวโลตาลังทิ่สังจัตตะโรเตมาราชาสมันตาจัตุโรทิสาตัตะนานาอัตสุง wane karipara patawe tesam maya wino tasa abu wanjan wika sasa maya ku tentu we tentu wipu ca wiputo sahajanta no kamase to kinu mantu ni mantu ja panato opa manyo Timbalu busu ya pak cerita itu ya cani jalan cano katampa sangat laju bi mudah mana api kamu pun aku nih timu nang ada pun apa sana kah kapalat setelah aku payah kah sehingga tipi ya muna cak aku mahana pakak ฮาลันติริปาทิชาปกิวิสุทธจาจูภัยายาสตาเตวะมะนามัจจตตุปาตาจิตตลาสุปนนาอิติเตระนามังพยัตตานาคาราชานามาสิสุปันัตโตเขมมังกาสีปุตโตสันนัิวาใจหิอุปะมหายัญตานาคาสุปันนาสัม,มสมารนามกะสุงผุ้ังชิตา วชิระหัตถ์เถะสุ망ธรังอสุราสิตาปัตตโรวาสาวาสิตะยิยิมันโตยัสสินุกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานาวิคสาเวปจิติสุจิตตะสุจิตติจะปาราโตนมุจีสหสัตตัญจะผลิปุตานังสัพเพเวโรจานานาคาสันนนหิตวัปลิงเตนังภารุพัฒมุปปาขมุงสามยูธานิพันธ์น ปัตตันตีพิกุลังสรรมติงวะนังอาปูจะทิวะปัตตคีจะเตชุวาอยู่ต่ถาขมุงวรุณาวรุณาททวโสโมเจยะสัตตาเมตตากุณากายิกาอาคูเทวายังสติโนทัสเตทัสเตทัศตากายยาสปนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยังสติโนโมดมะนังอภิคมุงพิกุลังธรมติงวะนังเวณทูจัดเทวา สาลีจะอาสมาจะทวยยมัตาจันทสูปนิสาเทวาจันทะมาภูปุริกิตาสุจัสทูนับเป็นอิสาเทวาสุรีมาภูปุริกิตานักกิตานิปุริกิตาวาภูมันทะละลาคากาวตุนังวาสวุสิทูสกุปะกุปุลนาทูทศเสตทัศตากยาสเปนนนัตะวันนีโนทิทิมันตูชิติมันตูนามันตูยาติทิโนมนามนายเป็นขโมยพิุณังตะวันยิ่งมนัง อักถาคูสาปูเทวชลักขิสิกขาริวะอริทักกาจโรชาเจวุม,มาอุปานิปานิสีโนวัลุนาสหธรรมาจะาอัจจุตาจะอานิชกา,าสุเลยลุจิราอากูอากูวตัตวะนิสีโนท่าเสเตทัาสัตากายาสัตป,ปีนะนะตะวันน,ตตนีโนที่ที่มันโตชิดิมันโตมันโตยัสสีนโนมุตธรรมานาอภิกาม,มุงภิกขุนางสมิติวะนัง สมานามหาสมานามานุษสามนุษสุตตมาคิดทาปัตุสิกาอูอาคูมโนปปัต <marche> ุสิกาอัถาคูฮาลโยเทวายเจจัโรคิตตวะติโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายะกสสินโนทัสเตเตสัสสากายาสเปนานัตตะมณีโนอิติมันโตชุติมันโตวันัตตะโตยัสสินโนมุระมนาอวิคามุงพิกุลังตมิติมังสุกากะลุมาอนุนา อากูยกันอาศัยสหโอทาตะไคหาปะโมุขาอากูเทวปจิวิจักนาสัทธามตาหาระคะชามิสากาจายาสสินุทนายังอคาปัชุนุโยทิสาอากิวสติท่าเสตก่สตากายาสเปนานาตวันนิโนยิติมันตุชิติมันตุวนาวันตุเสเตโนตโนธรรมานาภิกขมุงปุกนังตมิตินังเขมิยาตุสิตายามากัตตกายะ จยัสสิโนสัมพิตตะสัมพิตตกาลามะสิดาชุติมันนามาจะอาสวานิมานารติโนอาภูทัตถาภูปะระนิมิตาทัต <int ans otted> ิเตทัตถากายาสปรนานันตวันนีโนทิทิมันตูจุดิมันตูนันตวันตูญาติโนบุธมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมาติงมานังสติเตเทวานิกายาสัพพีนานันตวันนีโน มาวันวัยียนะอาการชงเยจันเยศทิศาสาหาประวุทธชาติมักเคียงโอตะตินนัมานาสวังทักเขมโมคตะนังนากังจันทังวังอาศิธาตินังสุพม,มาปรมัตตจะปุตตะอิทิมต,ตสูสาสันนังกุอาลุติโซจะสุปาคะสมิติงวานัง tahasa pamalu kanang maha pamal pitit tadi upan oh syuti mantu pit sama kayo nyasa sinto taset tak isala aku pacekawas watino tesan jak macata akal halito baliwalito tes mandi yang la pada madu ko se minta beliwateta maumuncita kuwijinang ittik ta ma kan haang apa saiyi panina dalammah salahlangwana bewang nyata pau Usku miko dana yangtuk suwijuku so paddu wedi sangku telu อาศยังวเสตันจัตสังอภิญญาพวกิขตวานะจักกุมาตโตมามันตยสิสตาสาวกากาีสัสสีนาติมารเสนาอภิกันตาติวิชาณัฐโตเตจะอาตประมะกะลุงสุตวะพุทธัสาสา,นา,า,ากนังวิตาลากิคีปะกามุงเนสังรม,มัมปิอินเชยุง Sapi wisi tak sangkama payati tayas asinu Mudanti sangaputi Sawakati syani